สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์อีกแล้วนะคะ ในเรื่องของการเขียนขอบเขตการศึกษาของงานวิจัยเนาะ การเขียนขอบเขตการศึกษาของงานวิจัยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ pattern ในการเขียนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเนาะ step ที่ 1 ก็คือเราต้องทราบข้อมูลประชากร ข้อมูลประชากร อย่างที่บอกข้อมูลประชากรนะคะ หมายถึง เป็น กลุ่ม ประชากรนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเรานะคะที่เราจะนำ สื่อหรือนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่เราได้พัฒนานะคะหรือสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเราเนี่ยนะคะก็จะต้องมีความชัดเจนของกลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่าง อันนี้คือยกตัวอย่างขอบเขตของงานวิจัยเนาะอย่างเช่น กลุ่มประชากรก็คือนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยนะคะ มารีบริหารธุรกิจนะคะจำนวน 1,800 คนนะคะข้อมูลณ เดือนณวันที่ณเดือนณปีนะคะเราก็จะต้องบอกข้อมูลตรงนี้ด้วยคราวนี้กลุ่มตัวอย่างพอกลุ่มประชากรของเราเป็นนักศึกษา กลุ่มตัวอย่างของเราก็จะต้องเป็นนักศึกษาที่มาจากแหล่งเดียวกันนะคะแต่จำนวนของกลุ่มประชากร อย่างที่บอกอยากจากกลุ่มตัวอย่างเนาะเขาก็ ทำการเทียบสุ่มตารางของทาโร่ยามาเน่เพราะเนื่องจากว่ากลุ่มประชากรที่ 1,800 เนี่ยเป็นกลุ่มประชากรขนาดใหญ่ พอเป็นกลุ่มประชากรขนาดใหญ่ด้วยระยะเวลาในการทำปริญญานิพนธ์หรืองานวิจัยของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเก็บข้อมูล ได้ในจำนวนปริมาณมากๆหรือได้ในจำนวนที่มันมากขนาดนั้นเนาะเพราะเนื่องจากด้วยระยะเวลานะการทำวิจัยเนี่ยเราก็ต้องพึงระมัดระวังในข้อนี้ด้วยว่าระยะเวลาในการทำวิจัยกับระยะเวลาในการเก็บข้อมูลหรือลงพื้นที่เนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันและไม่กินเวลาเราจนเกินไปนะคะอันนี้ก็คือ สิ่งที่ ทำวิจัยให้สำเร็จลุล่วงไปได้นะคะตามวัตถุประสงค์ของเรานั่นเองนะคะคราวนี้กลุ่มตัวอย่างนะคะพอเทียบกับตารางทาโร่ยามาเน่เนาะ 1,800 เนี่ยมันมาจากไหนนะคะงั้นอาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่าง <coughs> จากตารางทาโร่ยามาเน่เนาะเมื่อกี้เขาอ้างอิงทาโร่ยามาเน่นะตารางทาโร่ยามาเน่เนี่ยก็มี บอกสัดส่วนนะคะของ ค่าความเชื่อมั่นนะคะถ้าในกรณีที่เราเปรียบเทียบค่าความเชื่อมั่นเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบเนาะก็คือค่าความเชื่อมั่นที่ 95% ก็คือค่าคาดเคลื่อนที่ยอมรับได้นั่นเองที่เวลาเราเอาสื่อหรือเราเอา งานวิจัยที่เราพัฒนาไปทดลองทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยมันจะสามารถคาดเคลื่อนหรือมีค่าความเชื่อมั่นของการ ที่เรารับได้เนี่ยอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะมันก็จะบอกตรงนี้ไว้นะคะอ่ะ ยกตัวอย่างนะคะถ้าในกรณีที่เทียบจากตารางทาโร่ยามาเน่ที่มีระดับค่าความเชื่อมั่น 95% เนี่ย เมื่อสักครู่นี้เขามีขนาดกลุ่มประชากรเนาะ 1,800 ถูกต้องไหมคะ 1,800 ก็อยู่ในช่วงของ 1,500 ตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้ กับค่าความเชื่อมั่นและค่าความคลาดเคลื่อนเนาะ <coughs> ได้อยู่ที่ 3% 4% 5% แล้วก็ 10% แล้วก็ 10% ตรงนี้นะคะ ในกรณีที่ เราเลือกกลุ่มที่น้อยที่สุดมันก็จะต้องเป็น 94 คน 94 คนนะคะอยู่ที่ บวก 10% นะคะค่าความเชื่อมั่นอยู่ที่ 95% อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเทียบตารางเพื่อหากลุ่มตัวอย่างของกลุ่มประชากรที่มันมีจำนวนมากๆหรือมีขนาดกลุ่มประชากรที่มีขนาดใหญ่ อันนี้คือสัดส่วนของการหากลุ่มประชากรนะคะ ถ้าในกรณีที่เป็นระดับ 99% ล่ะ 99% คือแสดงว่าถ้าในกรณีที่เอาไปทดสอบนะคะค่าความเชื่อมั่นที่ได้กลับมาเนี่ยมันต้องแบบสูงมากๆถ้ายกตัวอย่างเนี่ย 1,800 ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ สังเกตดูว่า ค่าความคลาดเคลื่อนมันจะเริ่มต่ำขึ้นและมันจะไม่สามารถไปใช้บริเวณตรงนี้ได้เลยนะคะแต่จะใช้ได้เฉพาะเนี่ยตรงนี้ค่ะ700กว่าคนหรือ500กว่าคนแสดงว่าพอค่าความเชื่อมั่นมันสูงกลุ่มประชากรมันก็จะต้องมีการเก็บข้อมูลที่มากขึ้น ต่างจาก 95% ค่ะ 95% ก็คืออีก 5% อีก 5% ที่สามารถที่แบบให้มัน error ได้หรือให้มันมีความคลาดเคลื่อนได้นะคะ มันก็เลยจะได้กลุ่มประชากรที่น้อยลงนะคะแต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการค่าความเชื่อมั่นมากๆเราก็ต้องมาดูแต่เราก็ต้องเสี่ยงกับกลุ่มตัวอย่างที่เราจะต้องไปเก็บเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็คือความหมายของการเปรียบเทียบนำกลุ่มประชากรมาเปรียบเทียบเพื่อหา กลุ่มตัวอย่างนั่นเองอย่างที่ อาจารย์ยกตัวอย่างเนาะ นอกจากตารางของทาโร่ยามาเน่แล้วเนี่ยมันก็จะมีตารางของเคซี่มอร์แกนนะคะ ของเคซี่มอร์แกนนะคะ <coughs> ขนาดของเคซี่มอร์แกนเนี่ยมันก็จะมีทั้ง 95% และ 99% เช่นเดียวกันแต่จะเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ขนาดเล็กลงมานะคะขนาดเล็กลงมา มากกว่าของตัวของทาโร่ยามาเน่เนาะขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยมันเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่แล้วก็ดูจากความเหมาะสมของการที่จะ คัดแยกกลุ่มประชากรออกมาก็สามารถเทียบได้2ตารางแต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมกัน ก็ประมาณนี้ในการเทียบตารางเนาะวิธีการเขียนก็ ยกตัวอย่างเนี่ยค่ะ <coughs> อย่าง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มประชากรที่เราเฉพาะเจาะจงเนาะถ้าในกรณีที่เฉพาะเจาะจงก็คือกลุ่มตัวอย่างนั้นๆจะต้องสอดคล้องกับจุดประสงค์หรืองานวิจัยของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะพอเทียบนะกลุ่มตัวอย่างคือนักศึกษาจำนวน 95 คนก็คือเขาเทียบจากตารางแล้วเห็นไหมคะพอเทียบจากตารางเสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องอ้างอิงด้วยว่าไปเทียบกับจากตารางไหนและมีค่าความเชื่อมั่นอยู่ที่เท่าไหร่ค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โดยการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบใด ตรงนี้ก็ต้องบอกให้ทราบด้วยซึ่งประเภทของกลุ่มตัวอย่างก็จะมีในรูปแบบที่เป็นแบบมีโครงสร้างกับไม่มีโครงสร้างหรือที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ ลักษณะของ <coughs> การเลือกกลุ่มตัวอย่างเนาะแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมอ้างอิงนะคะอ้างอิงในที่นี้ก็คือวิธีการเลือกกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมี ทั้งในตำราทั้งในเอกสารนะคะเราไปสืบค้นหาข้อมูลด้วยวิธีการการสุ่มตัวอย่างแบบอย่างไรเนี่ยเราก็ นำมาอ้างอิงแล้วก็บอกปีนะคะนี่ก็คือเป็นรูปแบบของการเขียนขอบเขตของงานวิจัยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มแรกนะคะต่อมากลุ่มที่2กลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่ม ออนไลน์กลุ่มออนไลน์ก็คือ หากลุ่มตัวอย่างหรือกลุ่มประชากรที่เขาอยู่ในเพจนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะกลุ่ม YouTube นะคะที่เขาพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความรู้กัน อยู่บนโซเชียลมีเดียเนาะ ถ้าในกรณีที่ ยกตัวอย่างนะคะกลุ่มประชากรที่อยู่ในกลุ่ม Facebook นะคะเช่นปรึกษาหมออย่างเงี้ยค่ะ จำนวนสมาชิกหรือ Account นะคะก็คือกลุ่มประชากรทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะณวันที่ที่เราไปสำรวจนะคะวันที่เท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นเราก็นำกลุ่มประชากรกลุ่มใหญ่เนี่ยค่ะมาหากลุ่มตัวอย่างของเราทีเนี้ยโดยการอ้างอิงจากกลุ่มประชากรจำนวนใหญ่ 54,000 เนี่ยคือมันเป็นกลุ่มประชากรจำนวนมากเนาะเป็นกลุ่มประชากรขนาดใหญ่นะคะฉะนั้นตัวอย่างก็คือเขานำกลุ่มประชากรเหล่านั้นน่ะมาเทียบกับตารางทาโร่ยามาเน่ค่ะ ซึ่งได้ เลือกความคาดเคลื่อนอยู่ที่ ซึ่งได้เลือกระดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ 95% นะคะความคาดเคลื่อนที่รับได้อยู่ที่ 10% เนาะ แล้วก็เลือกแบบอาสาสมัครคำว่าอาสาสมัครก็คือ ใน 5,499 54,921 คนเนี่ยค่ะเราจะคัดมา100 คน 100 คนคือเราเทียบจากตารางแล้วเราได้กลุ่มตัวอย่างแยกออกมาเป็นกลุ่มเล็ก แล้ว100 คนเนี่ยค่ะเราทำการสุ่มแบบบังเอิญหรือสุ่มแบบอาสาสมัครคำว่าสุ่มแบบอาสาสมัครก็คือ ใครที่ตอบคำถามให้เราเราก็จะ checklist ให้ครบจับกลับจำนวนที่เราแยกมา 100 คน อันนี้ค่ะเป็นอาสาสมัครก็คือใครสมัครใจทำให้เราหรือตอบแบบสอบถามให้เราหรือทดสอบลองดูสื่อให้เรา อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างระหว่าง ที่เป็น onsite เนาะ onsite ก็คือลงพื้นที่เพื่อไปเจอกลุ่มตัวอย่างกับแบบออนไลน์ ออนไลน์ก็คือเป็นกลุ่มสมาชิกที่เขาอยู่ในออนไลน์ แล้วเราต้องการที่จะเอาสื่อหรือเนื้อหาของเราเนี่ยเข้าไปเผยแพร่ นะคะ หรือทดลองกับกลุ่มกลุ่มนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น onsite หรือว่าออนไลน์เนาะเราก็จะต้องมีการอ้างอิงนะคะ อันนี้เลือกเป็นการเลือกแบบอาสาสมัครเนาะในกรณีเลือกแบบอาสาสมัครก็เราไปอ้างอิงเนื้อหาหรือ วิธีการเลือกแบบอาสาสมัครของใครแล้วก็ใช้วิธีการอ้างอิง แล้วก็พร้อมบอกปีด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น pattern part ที่2เนาะ part ที่ 2 อาจารย์ก็จะมาแนะนำโปรแกรมนะคะที่ช่วยค้นหาหรือว่า Research Paper นะคะที่จะเอามาอ้างอิงในบทที่2นะคะเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาข้อมูลหรือวิเคราะห์ข้อมูลนะคะที่จะใช้กับงานวิจัยของเราเนาะอาจารย์จะใช้อยู่ 2 โปรแกรมนะคะโปรแกรมแรกก็คือตัว Perplexity เนาะใช้ในการ search หรือค้นหา keyword นะคะที่ใกล้เคียงกับงานวิจัยของเรานะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัว SciSpace เนาะตัว SciSpace นี้จะเป็น โปรแกรมที่รวบรวมงานวิจัยทั้งหมดเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับ keyword ที่เราป้อนเข้าไปนะคะเขาก็จะหา paper ให้กับเรานะคะที่มีแหล่งอ้างอิงแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะอ่ะงั้นใช้ 2 ตัวนะ ตัวแรกก็คือเป็น Perplexity เนาะ Perplexity อย่างที่บอกนะคะ ตัวโปรแกรมตัวนี้นะคะจะใช้ในการค้นหาชื่อของงานวิจัย ยกตัวอย่างอย่างเช่น นักศึกษานะคะพัฒนางานวิจัยเกี่ยวกับ 3D Animation นะคะที่เกี่ยวข้องกับ การศึกษา การโฆษณา งานวิจัย 3D Animation ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคนิคสร้างสื่อโฆษณานะคะ อาจารย์ก็จะทำการ ให้เขาช่วยค้นหาหรือคิด keyword นะคะที่เราจะนำไป search paper เนาะ หลังจากนั้นเราจะได้คำตอบออกมาแล้วว่า ผลจากการค้นหา 3D Animation ที่ทำมานำมาประยุกต์สื่อเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นพออาจารย์ได้ keyword แบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่านักศึกษาจะต้องกรองข้อมูลก่อนนะ อ่านข้อมูลก่อนว่าสิ่งที่เขา generate ออกมาให้เนี่ยมันตรงกับความหมายหรือตรงกับวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเราไหมนะคะ หรือมี keyword ที่ใกล้ใกล้เคียงไหม หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะทำการแปลง ก็เปลี่ยนจากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะได้ keyword เดี๋ยวขออนุญาต Copy นะคะ นักศึกษาสังเกตดูว่ามันจะมีตัวเห็นไหมคะ ที่เป็นการอ้างอิงเนี่ยค่ะ การอ้างอิงตัวนี้เขาก็อ้างอิงมาจากงานวิจัยนะคะ หรือเขาดึงข้อมูลมาจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องหรือที่เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสื่อนะคะ ในรูปแบบที่เราต้องการค้นหาสนใจอย่างเงี้ยค่ะ การแปลให้เป็นภาษาอังกฤษในกรณีที่เราต้องการ search หรือค้นหา paper ที่มันเป็นของต่างประเทศนะคะ เพื่อที่เราจะใช้ keyword ตัวเนี้ยไปค้นหาอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้ keyword ที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะเราก็ทำการ Copy Data พวกนี้ไปเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะ Copy Data เหล่านี้นักศึกษาจะต้องกรองข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ ว่ามันตรงตามวัตถุประสงค์ย้ำนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มันมี keyword หรือวัตถุประสงค์ที่ตรงตามอย่างที่เราต้องการแล้วหรือไม่นะคะ ถ้ามันตรงแล้วนะคะ เราก็ Copy จากตัว Perplexity ที่เราค้นหาเมื่อสักครู่นี้เนาะไปที่ SciSpace นะคะ แล้วก็ทำการวางนะคะวางข้อมูลแล้วก็ทำการกด Enter ในการค้นหา สังเกตดูว่าเขาจะทำงาน Search หรือค้นหาข้อมูลนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะสรุปมา 5 paper เห็นไหมคะ มา 5 paper ด้วยกันนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนา 3D Animation ล้วนๆเลยที่เกี่ยวกับสื่อโฆษณานะคะ บทสรุปเหล่านี้มันจะมี paper อ้างอิงอยู่เสมอ แล้ว paper พวกนั้นเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเราเนาะ หลังจากนั้นเขาก็จะกรองข้อมูลมาให้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ paper ที่ 1 หรือเป็นหนังสือ book review เนี่ยค่ะ มันก็จะมีการกรองหนังสือ การกรองที่เป็น book เป็นพวกงานวิจัยเหล่านี้เราสามารถเลือกได้นะคะคำว่าเลือกได้ก็คือเราไปที่ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ไป <coughs> เลือกปีนะคะอย่างเช่น 3-5 ปีนะคะ เกี่ยวกับเอามีอะไรบ้างล่ะ หนังสือ แล้วก็มี proceeding แล้วก็มี journal เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการให้เขากรองอะไรมาให้เราเนาะ <coughs> แล้วก็ให้เลือกเป็น PDF โอเค <coughs> แล้วก็รอสักครู่หนึ่งค่ะ ขออนุญาตค้นใหม่อีกรอบ ในระหว่างการรอประมวลผลเนาะก็จะรอสักครู่นะคะ หลังจากนั้นก็เขาก็จะคัด 5 paper มาให้เราเช่นเดิมนะคะ5 paper นั้นนะคะก็จะมีการจัดเรียงเห็นไหมเราก็จะได้ paper ที่ไม่เกิน 3-5 ปีมาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหนังสือที่เผยแพร่ 3-5 ปีจากที่ไหนนะคะ แล้วเขาก็สรุปให้เราด้วยว่า paper นี้เกี่ยวข้องกับอะไรนะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้เขาเนี่ยสรุปอย่างเช่น method เนาะสรุป method ก็คือเป็นพวกเทคนิคนะคะที่ใช้ในงานวิจัยนะคะหรือบทสรุปนะคะพวกนี้คือรายละเอียดหรือปัญหาที่เจอหรือ Data ที่ใช้ในงานวิจัยมีอะไรบ้างเงี้ยค่ะเราสามารถกรองข้อมูลหรือเลือกข้อมูลมาแสดงได้นะคะ <coughs> อันนี้คือความง่ายของการหา paper นะคะเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่าง paper เนี่ยค่ะ Dynamic 3D นะคะ Digital นะคะในการพัฒนาระหว่างนะคะ Impact ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันกรองข้อมูลที่เกี่ยวข้อง แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปนะคะเพื่อที่จะเข้าไปอ่าน paper ที่เป็นไฟล์ PDF ได้เลยเนี่ยถ้ามันเป็นภาษาเนี่ยที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเราเนาะเพราะว่ามันต้องกรองมาทั้งหมดนะคะอันไหนที่ใช้ไม่ได้เราก็ย้อนกลับ <coughs> ก็ต้องเข้าไปดูในรายละเอียดของ paper นะคะว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เป็นไฟล์ PDF มานะคะใครเป็นผู้แต่งคือผู้เขียนคือใครใครเป็นเจ้าของผลงานงานวิจัยนี้นะคะทำเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราประหยัดเวลาง่ายขึ้นในการหา paper มาอ้างอิงแล้วก็มันก็จะกรองแค่ paper ในส่วนของ paper ที่เป็น international เนาะก็คือระดับนานาชาติที่ถูกการเผยแพร่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะมาอ่านแล้วก็หยิบเลือกใช้ได้นะคะในกรณีนี้ไม่จำเป็นจะต้องหาแค่เฉพาะตัวงานวิจัยอย่างเดียวหรือ paper อย่างเดียวนะคะเราสามารถหาเป็นหนังสือได้อย่างที่บอกอ้างอิงจากแหล่งหนังสือก็ได้นะคะหรืออ้างอิงจากแหล่งหนังสือได้หรืออ้างอิงจากอย่างอื่นที่เขาให้มาเนาะก็ลองดูนะคะเผื่อจะใช้ประโยชน์ในงานวิจัยของเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้คู่กันนะ ตัว SciSpace เนาะกับตัว Perplexity นะ Perplexity ก็จะกรองเนื้อหาอีกทีนึง หรือเราสามารถใช้ตัว Perplexity ในการค้นหา paper ที่เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษที่ใช้ในการอ้างอิงนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะในส่วนของ โปรแกรมนะคะที่ช่วยในการกรอง หรือการค้นหาเกี่ยวกับทางด้านบทความหรืองานวิจัยที่ใช้ในการอ้างอิงในส่วนของบทที่2นะคะหวังว่านักศึกษาจะสามารถทำงานวิจัยได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือนะคะได้มากขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้